เชิญลงครับ เชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงกิตติมศักดิ์ของเราทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งเป็นผู้บริหารของ Figment Studio แห่งนี้ด้วยนะฮะ ใช้งานอย่างหนักหน่วงนะครับ
เป็นเจ้าแรกที่ได้นำระบบ Virtual Production เข้าสู่เมืองไทยค่ะ ก็คือเรามีประสบการณ์มาก่อนคนอื่น เราทำมาก่อนคนอื่นทำให้เราเนี่ยนะคะรับงานได้แบบว่างานสเกลใหญ่ก็ได้สเกลเล็กก็ได้เราทำได้หมดนะคะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ของเรานะคะ เราทำมาทั้งละครภาพยนตร์มิวสิกวิดีโอแล้วก็โฆษณาแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ แล้ววันนี้เราได้ยกเทคโนโลยีนี้มาไว้ที่ Figment Studio ค่ะ
นี่ก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นของ
ใช่ ใช่ค่ะ
Supreme ทั้งเลยจอนี้ไม่ธรรมดานะฮะให้คุณนัทลองอธิบายศักยภาพของจอนี้คร่าวๆสั้นๆให้ฟังหน่อย
ได้ครับ จริงๆจอ LED ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ มันชื่อว่า
หรือคุณนาตาลีจะเสริมก็ได้นะฮะ
มันเป็นแบรนด์ก็คือ Low E ครับ Low E นี่ก็คือเป็นแบรนด์ LED ที่มาตรฐานระดับโลกครับซึ่งสตูดิโอใหญ่ๆ
ฮะ
ทั้งยุโรปอเมริกาครับ ก็คือจะมีแบรนด์นี้ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดของ Supreme ครับ ไม่ใช่แค่ LED ครับ แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในระบบครับ มันเป็นอยู่ใน top brand ทั้งหมดเลยครับ เราเลยมั่นใจว่า พอเรารวมกันนะครับ ทั้งระบบทั้งคน operate แล้วก็สตูดิโอที่พร้อมอะไรเงี้ยครับ มันเลยทำให้เรามีศักยภาพที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นั่นเป็นเรื่องของพื้นฐานนะเป็นเรื่องของสตูดิโอเรื่องอุปกรณ์เรื่องจอเรื่องการจัดการทีนี้ภาพรวมๆของตัว
ใช่ใช่
Virtual Studio นะครับมันเจ๋งยังไงฮะพี่ฉามันจะช่วยเหลือวงการการถ่ายทำภาพยนตร์ได้อย่างไรบ้างฮะ
ก็ในฐานะที่เคยเป็นโปรดิวเซอร์มาก่อน
แล้วฮะอ๋อครับ
ใช่ครับ นะครับ ก็ถ้าเราเห็นซีนเมื่อกี้นะครับซีนขับรถในอุโมงค์
เออ
ถ้าเรานึกภาพการถ่ายทำที่ไม่มี Virtual Studio
อืม
เราต้องปิดถนนนานเท่าไหร่นะครับเราต้อง กี่ take ใช้เวลากี่ take กว่าจะรถจะวิ่งไปวิ่งมา
อืม
นะครับ take หนึ่งกลับไปตั้งต้นใหม่วิ่งใหม่อีกทีนะครับ
อืม อืม
ออกมานอกอุโมงค์ฝนตกอีกนะครับต้องมีเสาฝนกี่ต้น
อืม
นะครับใช้เงินมหาศาล
อืม
ใช้เวลามหาศาล และที่สำคัญนะครับมันเสี่ยงกับอุบัติเหตุแน่ๆนะครับเฉพาะซีนเมื่อกี้นะครับ
อืม ครับ
แต่พอมี Virtual Studio ปั๊บเนี่ยปั๊บ เราจะเห็นว่ามันจบได้ภายในไม่กี่นาที นะครับ ไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำบางที
อืม
หลายๆหลายๆซีนเนี่ยรวมกันถ่ายชั่วโมง2ชั่วโมง
อืม
คุณนัทเคยทำซีน Netflix ใช่ไหมครับ ซีนขับรถอย่างเดียว
อืม
ครับ
กี่ซีนครับคุณนัท
ก็เรื่องที่เราทำครับมันมีรถทั้งหมดประมาณ 8 คันครับซึ่งแต่ละคันนะครับ
ครับ
เรื่องอะไรพูดได้เลยครับคุณ on air ละ
สืบสันดานครับ
สืบสันดานนะครับ
อ๋อซีนขับรถอืม
ใช่ครับก็คือทั้งหมดนะครับในเรื่องครับมันจะมีรถทั้งหมดประมาณ 8 คันนะครับแล้วก็แต่ละซีนนะครับมันก็จะหลากหลาย
อืม
location มากนะครับแล้วก็มีทั้งกลางวันกลางคืนมีฝนตกอะไรเงี้ยครับซึ่งพอ
อืม อืม
ถ้าเรามีการบริหารจัดการในการวางแผนในการถ่ายทำโดยใช้ระบบ Virtual Production ICV ที่ดีครับเราสามารถที่จะเอาซีนเหล่านั้นนะครับมาถ่ายได้ ในโปรเจกต์นั้นนะครับเราถ่ายแค่2 วันครับเสร็จทั้งหมดลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดว่า
อืม
ซีนทั้งหมดนะครับถ้าต้องไปถ่ายโดยใช้ location จริงๆยกกองไปถ่ายอะไรเงี้ยครับจะต้องใช้เวลาแล้วก็งบประมาณมากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
อืมคือจากแปด
อันนี้เราจริงๆแล้วมันคือทั้งหมด2ซีนนะครับซีนแรกเนี่ยจะเป็นซีนในอุโมงค์นะครับแต่มันจะมีจุดเชื่อมนะครับก็จะเป็นสะพานโกลเด้นเกตอันนี้เราเอาสองซีนมาเชื่อมกันนะครับ
ถ้าดูจอข้างบน อันนี้คืออันนั้นนะดูจากเฟรมไปด้วยประกอบ
ครับ ใช่ครับ ซีนที่เห็นนะครับอันนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก
ครับ
แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Diving Page นะครับซึ่ง